สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัยในผู้สูงอายุนะคะ ครั้งแรกเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำลายสิ่งแปลกปลอมนะคะ ที่แปลว่าอะไรคะ อะไรที่เข้ามาแล้วเราก็จัดการมัน แล้วเกิดอะไรขึ้นในผู้สูงอายุมันเสื่อมถอยลงใช่ไหมคะ เราใช้ความรู้เดิมตรงนี้ค่ะ แต่ปรากฏว่าอายุมากขึ้นค่ะ เราจะต้องมีเซลล์ที่เสื่อมลงนะคะ อวัยวะต่างๆทั่วร่างกายมันเสื่อมลง ปรากฏว่าเมื่อภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจะเกิดอะไรตามมา สิ่งที่เกิดขึ้นในผู้สูงอายุนะคะ เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ทั้งปริมาณและคุณภาพของทีมนะคะ ในเรื่องของการอักเสบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดขาวนะคะ ที่ใช้กระบวนการในการกลืนกินสิ่งแปลกปลอม ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีที่เราใช้สำหรับกระบวนท่าต่างๆในการจับสิ่งแปลกปลอมแล้วทำให้เกิดไข้ หรือตัวเซลล์ตัวนี้ค่ะ Natural Killer Cell ตัวนี้หรือว่า NK Cell ตัวนี้ค่ะ จะทำให้เกิดการทำลายของสิ่งแปลกปลอมเนี่ยค่ะ มันลดจำนวนลง แล้วมันก็ลดคุณภาพหรือความสามารถในการทำงานลง แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่มันลดลงเนี่ยยังลดลงน้อยกว่าสิ่งที่เราจะพูดถัดไปก็คือเรื่องของกระบวนท่าในการทำงานของ ตัว T กับตัว B เซลล์นะคะ T กับ B เซลล์เนี่ยนะคะ เวลาเราเรียกตามชนิดของเม็ดเลือดขาว เราเรียกมันว่าลิมโฟไซต์ ตัวของลิมโฟไซต์ตัว B ลิมโฟไซต์เนี่ยนะคะ จะทำหน้าที่ในการสร้างภูมิต้านทานที่เราเรียกว่าแอนติบอดี แอนติบอดีจะมีลักษณะเฉพาะเจาะจง นะคะ กับเชื้อโรคนะคะ ไวรัสที่เข้ามาแต่ละตัว อย่างเช่น ปอดอักเสบนะคะ หน้าตาเชื้อตัวนี้เป็นแบบนี้ เวลาเราฉีดวัคซีนเข้าไป ถ้าเราป้องกันเชื้อตัวนี้ เวลาเชื้อตัวนี้เข้ามา เราก็จะมีเจ้าตัวนี้ค่ะ ตัว Y หน้าตาแบบนี้ไปจับ นึกภาพออกนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเป็นเชื้อปอดอักเสบตัวอื่นเข้ามา เราก็ไม่มีตัวป้องกันทันนะคะ แปลว่ากลไกของมันตอนทำงานตรงส่วนนี้ค่ะ มันต้องอาศัยตัวลิมโฟไซต์ที่ชื่อว่า T ลิมโฟไซต์มาช่วย ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเจอก็คือพออายุมากขึ้น ทั้ง T และ B ลิมโฟไซต์ทำหน้าที่ได้น้อยลง เช่น ตัว T ลิมโฟไซต์แบ่งตัวได้น้อยลง แล้วตัวของมันก็เสียสมดุล เสียสมดุลเพราะอะไรคะ ตอนที่ตัว T ลิมโฟไซต์มันจะทำหน้าที่ได้ดี มันต้องมาที่ต่อมไทมัส แต่ต่อมไทมัสที่อยู่ตรงตำแหน่งนี้ค่ะ พออายุมากขึ้นมันจะค่อยๆฝ่อลง เพราะฉะนั้นความสามารถในการช่วย B ลิมโฟไซต์ก็น้อยลงด้วย ตัวมันเองก็ทำงานน้อยลงด้วย เมื่อตัว T ลิมโฟไซต์มาช่วย B ลิมโฟไซต์ได้น้อย การสร้างแอนติบอดีหรือภูมิต้านทานของร่างกายก็น้อยลงด้วย การทำหน้าที่เหล่านี้เนี่ยนะคะ มันทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดความเสื่อม อายุมากแล้วเซลล์เสื่อมยังไม่พอภูมิต้านทานที่ทำหน้าที่ในการจัดการกับเซลล์ที่มันเสื่อมสภาพเนี่ยมันทำงานได้ไม่ดี เรามาดูกลไกโดยภาพรวมเราเรียกคนพวกนี้ว่า เมื่อไรก็ตามการเสื่อมถอยของภูมิต้านทานทั้งสองอันเกิดขึ้นผู้สูงอายุจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อง่ายกว่าคนหนุ่มสาวและ ภูมิต้านทานเฉพาะเจาะจงจะลดลงมากๆเลยในขณะที่ภูมิต้านทานที่เป็นลักษณะการอักเสบมันลดลงไม่มากนัก ก็ยังโชคดีที่มีมันอยู่แต่แปลว่าอะไรคะถ้ามีการอักเสบจากสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเราก็จะมีลักษณะอาการรุนแรง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องตัวของเราเองเซลล์มันเปลี่ยนไปเพราะว่าอะไรคะมันเสื่อมสภาพ กลไกปกติค่ะนะคะดูทางด้านซ้ายมือค่ะทางด้านซ้ายมือนะคะเซลล์ปกติของเราพออายุมากขึ้นเรื่อยๆ นะคะสองด้านเหมือนกันมองเห็นไหมคะมันเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงถ้าเมื่อไรก็ตามอยู่ในภาวะปกติจะอยู่ด้านขวาถ้าอยู่ทางด้านซ้ายคือภาวะที่เราเจอในผู้สูงอายุเยอะขึ้นเล่าในคนปกติธรรมดาก่อนว่า ทุกเซลล์ที่หน้าตาเปลี่ยนไปจากเซลล์ปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวาเปลี่ยนไปไหมคะ เม็ดเลือดขาวนะคะ ซึ่งเป็นภูมิสร้างภูมิต้านทานแบบต่างๆของเราโดยเฉพาะกลุ่มที่มีการอักเสบจะเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วก็กำจัดเจ้าเซลล์พวกนี้ เซลล์พวกนี้โดยธรรมชาติจะมีการค่อยๆลดขนาดลง นะคะ การลดขนาดลงและการตายไปตามอายุไขหน้าตาแบบนี้จะไม่มีการอักเสบ แต่ถ้าในผู้สูงอายุเราเจอว่าเรามีเซลล์เสื่อมทุกอวัยวะแล้วก็เยอะขึ้น ปรากฏว่ามันเสริมให้กลไกตรงส่วนนี้ค่ะที่มีเม็ดเลือดขาวระดมเข้ามาจนทำให้เกิดการกลไกการอักเสบมันมากขึ้น ตอนนี้ค่ะ เป็นทฤษฎีความเชื่อของเรื่องอะไรศาสตร์ต้านความชราการชะลอความเสื่อมมีความเชื่อว่าเจ้าตัวเม็ดเลือดขาวที่มันทำงานมากเกินไปโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นทีมของการอักเสบนะคะมันจะมีชื่ออะไรบ้างนะ neutrophil monocyte macrophage interferon complement หน้าตาประมาณแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เกิดกระบวนการที่ทำให้เกิดการตายของเซลล์ที่ผ่านการอักเสบ เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องสงสัยที่เราพูดคำว่าอายุมากขึ้น จะมีการอักเสบที่รุนแรงกว่าคนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาว ถ้าเป็นแบบนี้ เรายังต้องให้สารตั้งต้นในเรื่องของ การสร้าง อิมมูโนโกลบูลินหรือว่าแอนติบอดีอย่างเพียงพอ สารอาหารโปรตีนอาจจะเป็นตัวที่ย่อยยาก แต่จะต้องมีการต้มให้เปื่อย จะต้องมีการหั่นให้ชิ้นเล็กลง และทำให้น่ารับประทานผู้สูงอายุจะได้กินเข้าไป เพราะตัวนี้เป็นตัวตั้งต้นของตัวที่จะเป็นการสร้างภูมิต้านทาน วิตามินทั้งหลายทั้งแหล่ที่เป็นตัว cofactor ในการสร้างภูมิต้านทานก็ควรจะต้องมี รวมไปถึงวิตามินที่ทำให้มีการกระตุ้นการเติบโตของเซลล์ทำให้การสมานแผลดีขึ้นนะคะ หน้าตาประมาณแบบนี้เพิ่มการไหลเวียนเลือดค่ะ ออกกำลังกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอ ทำให้โกรทฮอร์โมนทำหน้าที่ได้ดีคือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอได้ 7-9 ชั่วโมงต่อคืนนะคะ คนที่มีโรคประจำตัว อย่าลืมเรื่องการควบคุมเรื่องโรคประจำตัวด้วยนะคะ สิ่งที่เราห้ามคืออะไรคะ อย่าเอาอะไรที่จะมาทำให้เซลล์ของเราเสื่อมเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสแสงแดดนะคะ แรงเกินไปแดดเราจะได้รับก็คือตอนเช้ากับตอนเย็น พวกนี้ค่ะ อย่าไปรับเชื้อโรคมาตอนที่เขามีโรคติดต่อกันนะคะ อย่าเข้าไปในชุมชนที่คนเยอะๆ อย่าไปในสถานที่ที่มีมลภาวะนะคะ อย่ากินอาหารที่ไม่สะอาด อย่าไปดื่มน้ำที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการในการต้มนะคะ น้ำทั้งหมดทั้งหลายทั้งแหล่ก็เป็นตัวนำเชื้อโรคมานะคะสำคัญไปกว่านั้นค่ะ บุหรี่เหล้าและก็ยาที่ซื้อรับประทานเองอย่าเอาเข้ามา ในด้านสำคัญอีกอันหนึ่งนะคะ ภูมิต้านทานของเราจะดีแล้วก็จะช่วยทำงานได้ดีก็คือต้องไม่มีความเครียดนะคะ เพราะขณะที่เราเครียดนอกจากหลอดเลือดของเราจะหดตัวลงแล้วเนี่ย มันจะไปกระตุ้นต่อมหมวกไตให้สร้างฮอร์โมนชุดหนึ่งที่เราเรียกว่าคอร์ติซอลหรือสเตียรอยด์ฮอร์โมน ตัวพวกนี้ค่ะ เวลาเราได้ไปที่ร้านขายยาบางที่ที่เขาผสมยาพวกนี้หรือพวกยาลูกกลอนหรือยาไทยที่ใส่เข้ามาเนี่ย มันจะต้านการอักเสบนึกภาพออกไหมคะ แต่ในความเป็นจริงก็มันก็จะทำให้ภูมิต้านทานของเราไม่เข้มแข็งนะคะ เวลาเรามีเซลล์ของร่างกายที่เสื่อมลงไปตามอายุ ถ้ามันค่อยๆจัดการบริหารจัดการทำให้เกิดการตายตามอายุไขเนี่ย การอักเสบทีละเยอะๆมันก็จะไม่เกิด แต่ถ้าเรามีความเครียดมันสะสมไว้เยอะ สุดท้ายกระบวนท่าที่ทำให้เกิดการอักเสบที่รุนแรงในผู้สูงอายุก็จะเกิดขึ้น หน้าตาประมาณแบบนี้ค่ะ ภูมิต้านทานของเราไม่ใช่แค่ทำหน้าที่ในการแค่กำจัดสิ่งแปลกปลอม เซลล์ของร่างกายที่เสื่อมลงนะคะ มันก็ต้องมีการกำจัดนะคะ โดยทำให้มันค่อยๆลดลง ปริมาณเลือดมาเลี้ยงน้อยลง แล้วมันก็ฝ่อหายไป เราอยากได้แบบนี้ค่ะ เราอยากได้แบบนี้ เราอยากได้ภูมิต้านทานที่ทำให้เราเนี่ย ไม่ว่าอายุแค่ไหนก็ยังจะเหมือนเราตอนอายุประมาณ 18-30 ปี หน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าได้ประโยชน์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเรานะคะ ครั้งต่อไปเราจะคุยถึงเรื่องสำคัญของภูมิต้านทานค่ะ ขอบอกนะคะ เรื่องนี้สำคัญมาก และถ้าเราทำได้เราจะรู้เลยว่าชีวิตของคนเราไม่ต้องกลัวโรคมะเร็งอีกต่อไปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ